สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ Not so Berry เบอร์ใจ Gen 3 สีเหลืองกับเรากันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะทุกคนที่เราทำการอัปเกรดบ้านไปให้บ้านของเราเนี่ยมันดูเป็นบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างในก็คือนี่เลยจ้ะโล่งจนใจหายไปเลยนะคะทุกคน คือตั้งใจที่จะอัปเกรดบ้านเพราะอะไรเพราะผู้ชายเลยนะคะเป็นยังไงล่ะเจตจำนงของเราแน่วแน่นะคะเราอยากจะชวนคุณผู้ชายมาอยู่ด้วยเพราะอยากจะทำการสร้างครอบครัวแล้วไงเราอยากจะมีห้องที่สามารถนอนด้วยกัน2คนจะได้กระหนุ่งกระหนิ่งด้วยกันได้ก็เลยทำการอัปเกรดบ้านนะแต่ว่าก็อัปเกรดบ้านจริงๆ <laughs> ทำการมีตัวบ้านแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรก็คือยังแบบมีเลยค่ะแต่คือเตรียมพร้อมแน่นอนในอนาคตจะมีการขยับขยายบ้านแน่นอนนะคะเพราะบ้านของเราเนี่ยดูสิคะผนังคือสูงนะคะถ้าไม่รวยบอกเลยว่าทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีพอสมควรนะคะเราเข้ามาเล่นในตอนที่เราเนี่ยหยุดติดกัน2วันพอดีเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะหาเงินเข้าบ้านเพิ่มนะคะแล้วก็ต้องการที่จะชวนคุณผู้ชายเนี่ยไปเดทอะไรแบบนี้ต้องการจะให้มีเวลาแบบความเป็นคู่รักส่วนตัวนึกออกปะทุกคนคือเราเนี่ยจะมัวแต่ทำงานทำงานทำงานมันก็คือบ่ได้นะคะผู้ชายก็ต้องมีเวลาให้ด้วยคือถ้าสร้างบ้านให้ผู้ชายขนาดนี้แล้วนะคะการที่จะชวนผู้ชายไปเดทเนี่ยมันก็คือจิ๊บจิ๊บปะก็ต้องมีนะคะทุกคนมันต้องมี feel พาผู้ชายออกไป hang out บ้างอะไรบ้างเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีอะไรน่าตื่นเต้นมีอะไรให้น่าจดจำนิดนึงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP เนี้ยหาเงินด้วยต่อผู้ชายด้วยแล้วก็ชวนผู้ชายมาอยู่บ้านกันแบบ cool ๆนะคะถ้าเป็นไปได้อยากจะแต่งเลยนะแต่ว่ากลัวว่าจะรีบเกินนะคะค่อยเป็นค่อยไปก็ได้เพราะว่าเพิ่งจะเล่นกันมาไม่กี่ EP เองนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีบ้านที่เป็นรูปเป็นร่างมายิ่งขึ้นแต่ว่า ก็คือเอาจริงนะบ้านของเราเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากมายพื้นที่แต่ละห้องก็ดูไม่เยอะนะเดี๋ยวเราจะทำการขยับขยายไปทางด้านหลังเพิ่มเติมเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ตีห้องในส่วนของห้องลูกเลยอะห้องน้ำตรงนี้นะคะแล้วก็กะว่าจะให้เป็นแบบห้องนอนอยู่ทางบริเวณเดียวกันเลยจะได้เชื่อมติดกับห้องน้ำไปเลยนะคะแล้วก็เนี่ยห้องนอนของเราตรงนี้มีห้องน้ำในตัวและซึ่ง ตีโครงไว้ก่อนแต่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ <laughs> ส่วนตรงนี้เข้ามาก็จะให้เป็นแบบโซนรับแขกอะไรไปแบบกรุบกริบวางแผนสดิบดีนะคำถามก็คือเงินละมีไหมนะคะก็คือบอกเลยว่าไม่มีจ้ะเพราะฉะนั้นนะคะดึกดื่นค่ำคืนแบบนี้ก็ไม่ต้องหลับต้องนอนนะทำการ craft เฟอร์นิเจอร์ขายกันดีกว่านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเป็นเหมือนแบบแกะสลักนะคะแล้วก็เอาไปขายที่โต๊ะที่เราวางเอาไว้หน้าบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ทำการตั้งราคาเอาไว้แบบกำไร 300% นี่แหละคือหนทางการเป็นแบบเศรษฐีดูไบของเรานะคะ นี่เลยนะคะทุกคนพอเราทำการแกะสลักเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ลากเข้ามาที่โต๊ะนะแล้วก็รวมถึงผลไม้ด้วยก็คือจะขายทั้งหมดนะคะคุณภาพของการแกะสลักไม้ของเราเนี่ยเก่งมากนะคะทุกคนเราคืองานฝีมือยืนหนึ่งมันแบบคุณภาพแบบ excellent บอกเลยว่าใครที่เอาไปวางไว้ที่บ้านน่ะบ้านก็จะดูแพงขึ้นแบบ 500% นึกออกปะนี่เราก็ทำเสร็จอีกอันนึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยพอละนะคะได้หลายอันอยู่เหมือนกันประมาณ 2 3 4 อันก็น่าจะพอแล้วแต่ตอนนี้เราต้องให้นางพักผ่อนก่อนนะคะจะได้ตอนเช้าเราจะได้ทำการขายของกันเราต้องรีบหาเงินไปเปย์ผู้นะตอนนี้คือเราใช้ต้นทุนไปกับการที่แบบซื้อไม้มาแกะสลักแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์อะ ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะเด็กๆงานฝีมือก็ได้งานบ้านงานเรือนก็คือไม่ตกทำอาหารได้ดีด้วยนะคะทุกคนนี่ทำอาหารเก็บไว้ในตู้เย็นเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ชายมาอยู่ด้วยแล้วต้องทำอาหารเก็บไว้เยอะๆนะคะเป็นไงแม่ศรีเรือนยืนหนึ่งแล้วโอ้โห หน้าตาน่าทานสุดๆไปเลยไงนึกออกปะแต่ใดๆก็คือผู้ชายจะมาอยู่บ้านเราแบบโบโบเบเบก็ไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนิดนึงเพราะว่าหาเงินคนเดียวตอนนี้บอกเลยนะเรื่องจริงอะแขนมันไม่เล็กอย่างนี้หรอกทุกคนทำงานหนักขนาดนี้กล้ามเป็นมัดๆแล้วนะคะทั้งกล้ามแขนกล้ามขาเลยแต่ว่าตอนนี้คือยังตัวบางร่างน้อยได้อยู่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะงานหนักขนาดนี้ เช้าอันสดใสเราก็คือพร้อมที่จะขายของและเป็นยังไงโอ้โหของเราเยอะนะทุกคนทั้งไม้แกะสลักทั้งผลไม้แต่ว่าการวางผลไม้ของเราอะมันดูไม่แพงเลยจะวางเป็นถาดเป็นอะไรก็ไม่วางนะดูดิวางสเปะสปะมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็คือขายได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ turntable แล้วก็ make up price ในส่วนของ 300% นะคะแล้วเราก็ยืนขายยาวๆไปเลยให้ขายแข็งไปเลยค่ะเดี๋ยวดูซิว่าหมดโต๊ะนี้จะได้เงินสักเท่าไหร่มันมีส่วนของเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเออร์ที่เราทำการ craft นะแต่ว่าอยู่ใน Inventory ยังไม่ได้ทำการขายนะเดี๋ยวดูซิว่าขายทั้งหมดแล้วดิฉันจะได้เงินไปเปย์ผู้สักเท่าไหร่กันนะคะ ผู้ชายต้องแบบภูมิใจในตัวเราแล้วป้าทำเพื่อผู้ชายขนาดนี้นะคะพ่อแม่ไม่เคยสนใจนะแต่เพื่อผู้ชายเราคือแบบสุดๆแต่ถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริงนะคะทุกคนคุณพ่อของเขานะคะก็คือเจนที่2เนี่ยไม่เคยสนใจใยดีนะคะให้เงินแค่นั้นเลยนะแต่ว่าไม่เคยมาแบบว่าไม่เคยมาดูแลอะไรแบบเนี้ยเรื่องจริงเราก็คือไม่ได้ผูกพันอะไรอยู่แล้วเนอะป้าเพราะฉะนั้นเราก็คืออยู่คนเดียวตัวคนเดียวไปเลยจ้ะนะคะคนเดียวแบบเก๋ๆมีผู้ชายเป็นที่พึ่งเท่านั้น เชิญเลือกชมเลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะคะบอกเลยว่าผลไม้ของเราเนี่ยเก็บมาใหม่ๆนี่ไม่เชื่อก็คือมองไปที่ข้างหลังได้เลยมีต้นไม้อยู่นะนั่นก็คือเราเพิ่งเก็บมาวางตรงนี้เลยบอกเลยว่าสดใหม่นะคะแล้วก็ออร์แกนิกด้วยเราดูแลเองทุกพืชพันธุ์นะคะไม่มีเขาเรียกว่าวัชพืชไม่มีพวกเขาเรียกว่าแมลงนะคะสวยงามทุกผลทุกอัน เชิญชื่นชมกับผลงานแล้วก็ผลไม้ที่เราวางขายได้เลยค่ะบอกเลยว่าสดๆ fresh นะคะมองไปทางด้านหลังนั่นคือต้นไม้ที่เราปลูกแล้วเพิ่งเอามาวางเมื่อกี้เลยจ้ะเด็ดจากต้นเมื่อกี้ถ้าไม่สดเราเรียกอะไรรีบซื้อเลยนะคะก่อนที่มันจะไม่สดซื้อไปตอนนี้บอกเลยว่าหวานฉ่ำสุดๆนะคะอันนี้เขาตัดสินใจอะไรกันนานนักหนาเนี่ยหน้าตาก็ดูมีตังค์ซื้อสักอันสิคะรับรองว่าบ้านของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดูสิคะทุกคนน้องหมีแล้วน่าเกรงขามจะตายเอาไปวางไว้หัวนอนเนี่ยรับรองฝันดีบอกเลย อุ๊ยทุกคนวันนี้เป็นวัน New Year Eve ไปอีกว่ะโอ้โฮยิ่งต้องรีบหาเงินไปเฉลิมฉลองเลยนะคะเนี่ยของของเราค่อนข้างที่จะขายยากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยตั้งราคาเอาไว้สูงลิบลิ่วคนที่แบบว่าจะมาซื้อเขาต้องคิดหนักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นนะเราก็จะทำการขายไปทั้งวันเลยนะคะวันนี้คือยกให้กับการทำการขายเลยแล้วกันนะคือแบบว่ามันต้องตั้งใจขายนิดหนึ่งถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานแต่ว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เรากำลังจะได้มาทุกคนนึกออกเปล่า makeup ตั้ง 300% น่ะทุกคนดูดิมันรวยได้เลยนะเนี่ย เอาล่ะทุกคนขายมาตั้งนานนะคะไม่ได้กำไรแต่ได้เพื่อนเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าของคือยังไงยังวางอยู่เหมือนเดิมนะโอ้โฮแปลว่าเราเนี่ยตั้งราคาสูงจริงๆนะคะแต่ว่า <laughs> ผลไม้มันก็ไม่ได้ซื้อยากเปล่าตั้งราคา 300% มันยังแค่40เหรียญเองอะช่วยๆกันซื้อหน่อยไม่ได้เหรอเห็นใจคนจะเอาเงินไปเปย์ผู้หน่อยก็ดูสิว่าบ้านของเรามันโล่งขนาดไหนอะหาเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จ้ะยังขายไม่ออกอีกหลายอย่างเลยนะโดยเฉพาะน้องหมีตัวใหญ่ที่น่าเกรงขามของเรายังอยู่เหมือนเดิมเลยอะ เดี๋ยวถ้ารอบนี้เราทำการขายแล้วมันยังไม่หมดจากโต๊ะเราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยจะขายและนี่เราทำการขายมา3รอบแล้วนะแต่ว่าก็มีการแบบว่าเพิ่มของลงบนโต๊ะด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยมันวางน้อง Snapdragon ไม่พอนะคะไอ้ดอกสีแดงๆเนี่ยนะคะทุกคนทำการขายได้ราคาดีมากๆเพราะว่าน้องราคาค่อนข้างแรงแต่ว่าดูสิคะไอ้ผลลูกแพรอะไรของเราเนี่ยถูกจะตายทำไมคนมันยังตัดสินใจซื้อยากขนาดนี้ก็ไม่ทราบนะแต่ว่ากำไรก็เริ่มขึ้นอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเนี่ยจบแล้วขายพอแล้วนะทุกคนเราจะทำการเคลียร์ table เดี๋ยวมาขายวันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลดเหลือแค่ 200% แล้วกันเผื่อจะขายดีขึ้นนะคะเสียเวลาไปทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยได้แต่เพื่อนนะคะ ไปไปไปไม่ซื้อก็กลับไปได้แล้วป่ะโอ้โหบ้านฉันไม่ใช่สวนสาธารณะนะมายืน hang out ก็แต่ว่าไม่ซื้อของมันทำร้ายจิตใจคนที่ยืนขายหน้าบ้านแบบนี้มากนะเราจะไปทำการเตรียมตัวแล้วทุกคนเราจะดูแลตัวเองนะเพื่อที่เราเนี่ยจะไป hang out ข้างนอกกับแฟนสุดที่รักของเรานะคะเดี๋ยวเราชวนเขาไปเดทดีกว่าวันนี้วันดีวัน New Year Eve นั้นเราก็อยากจะข้ามปีไปกับเธอไปยังไงล่ะเฮ้ยโรแมนติกนะคะทุกคนเอาเลยดีกว่าเขาดาวกับเธอดีกว่านะจ๊ะ เริ่มเลยค่ะปฏิบัติการออกเดทในวัน New Year Eve นะคะทุกคนเราโทรไปเชิญผู้ชายและไอเราก็น่าเอ็นดูซะด้วยเขาก็ต้องเอ็นดูเราอยู่แล้วล่ะนะคะเราทำเพื่อเขาขนาดนี้ฉันเกลียดเธอมากนะทำไมเธอไม่เคยมีผมเลยตรงเนี้ยฉันงงมากจริงๆแล้ววันนี้นะคะเป็นวัน New Year Eve ใช่ไหมเราก็เลยมีความคิดว่าเราก็ต้องไปพวกบาร์พวกอะไรที่มันมีเกี่ยวกับโทรทัศน์ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่อยากจะไปที่เมืองนี้แล้วว่ามันน่าเบื่อนะคะเราไปที่อื่นบ้างดีกว่า ซึ่งไปที่ไหนดีล่ะไปที่เมืองคอปเปอร์เดลดีไหมเมืองเก่าๆที่เราคุ้นเคยเราเคยเรียนไงไปที่ที่มีทีวีที่ไหนล่ะทีเนี้ย เปลี่ยนใจแล้วนะคะทุกคนเปลี่ยนใจมาที่ร้านอาหารแทนเพราะว่าตอนเนี้ยเรามีภาคเสริมเป็นภาค Dine Out แล้วไงก็ต้องมา hang out ที่ร้านอาหารสิคะคือนัดกับผู้ชายไปกินข้าวมันก็ดูจะแบบโรแมนติกแล้วเนี่ยก็เหมาะกับการที่จะเป็นดินเนอร์ที่ดีนะคะแล้วก็ตอนนี้คือเป็นแฟนกันหรือยังนะรู้สึกเหมือนจะเป็นแล้วด้วยนะคะก็คืออาจจะไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่ว่าก็มาเดทเพื่อมีความทรงจำที่ดีต่อกันและกันนะคะทุกคนมาแล้วจ้าไหนดูซิแต่งตัวฉ่ำอยู่นะ แต่งตัวกันแบบว่า mix and ไม่ match นะคะเพราะเราแต่งตัวค่อนข้างเต็มมากแต่ว่าคุณผู้ชายก็ยังดูแบบวัยรุ่นวัยใจอยู่แต่ไม่เป็นไรนะคะก็คือเราเป็นคนสวยไงแต่งตัวยังไงก็ดูดีอยู่แล้วเนอะมาจ้ะเตงเราไปจองโต๊ะกันเถอะแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือโต๊ะโล่งมากเลยนะไม่น่าจะต้องจองอะไรยากถ้าจะเลือกนั่งได้เลยคุณบ่อยก็ดูเหมือนจะดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ยตายแล้ว ใจเกเรแล้วหนึ่ง <laughs> อ้าวเฮ้ยมีเหมือนที่คุยกันไว้นี่นาทุกคนเมื่อกี้ไม่ใช่ชุดนี้โอ้ my god เปลี่ยนชุดแล้วดูดีแปลว่าให้เกียรติสถานที่มากเลยนะเราแบบพกชุดมาเองก่อนเข้าร้านดูดีเลยทุกคนโอ้ my god มันได้ feel เวอร์อะไรเวอร์นะคะมีความแบบเนี่ยเป็นเทียนเป็นอะไรอุ๊ยบรรยากาศดีเหมาะแก่การที่จะมาพูดคุยเรื่องอนาคตสุดๆว่าปะเธอเฮ้ยเดี๋ยวนะเชฟ เป็นเอเลี่ยนอุ๊ยแตงเราจะได้กินอาหารจากเอเลี่ยนแล้วว่ามันไม่ธรรมดานะ มาเลยจ้ะเดี๋ยวเราเปย์เธอเองวันนี้อะไรน่าทานไหนดูซิอุ๊ยอันนี้คือแบบ recommend เว้ยเราก็คือเลือกเลยนะคะสำหรับทั้งคู่นะคะเพราะว่าแบบเขา recommend ไง มันต้องอร่อยนะคะดังนั้นก็คือหาทานเลยส่วนอาหารนั้นโอ้ my god คนรวยๆเขาต้องทานอะไรกันวะโอ้โหมีตังค์นิดหน่อยก็คือเอาเลยคือเรื่องจริงก็คือยังแบบงบยังไม่ค่อยมีนะแต่ว่าอยู่ต่อหน้าผู้ชายเราก็ต้องเล่นใหญ่นิดนึงนะให้ผู้ชายคิดว่าเราเนี่ยใจป้ำใจกว้างอะไรแบบนี้อุ๊ยแต่หน้าตาคือหิวเลยหิวออกมาในชีวิตจริงเลยหน้าตาคือน่าทานสุดๆอ่ะอย่างละคนแล้วกันเราขอเป็นอันนี้นะคะส่วนคุณผู้ชายทานเป็นสเต็กไหมเอ้ยอันนี้มันดูเป็น feel สลัดมากกว่านะเนื้อมีอยู่นิดเดียวอาจจะไม่อิ่มได้นะคะขอแบบหรูๆเลย อันนี้ก็ดูน่าทานนะคะเป็นแบบกุ้งตัวใหญ่ๆให้เธอเอาไปเลยจ้าแบบสวยๆกรุบๆแต่เมื่อกี้เราติ๊กอันนี้ยังโอเคอุ้ยของเราเป็นหอยเหรอเนี่ยหน้าตาคือดูไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรแต่ว่าน่าทานนะคะอุ้ยของหวานก็มีนะเตงเอาอะไรดีกินด้วยกันไหมของหวานทานด้วยกันได้ไหมอ่ะเริ่มหมดเยอะแล้วตอนเนี้ย <laughs> เงินทั้งวันนี้หามาได้เท่าไหร่ใช้หมดนะตอนนี้เลยว่างั้นเถอะ โอ้โหที่รักแต่ว่าวันนี้คุณแต่งตัวได้ดีมากจริงๆปกติทำผมทรง dreadlock แล้วมันก็ดูแบบเป็นเด็กๆใช่ป่ะแต่พอจัดทรงแบบนี้แล้วก็คือ <gasps> มันแบบกร้าวใจไม่ไหวอะทุกคนออกปะขอกรีดร้องในใจนะคะแบบไม่อยากจะชมให้รู้สึกว่าลอยไงเดี๋ยวเขาจะดูแบบได้ใจแต่ว่าในใจก็คือกรีดไม่ไหวนะว่าแบบเฮ้ยแฟนหล่ออะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> แต่ว่าความจริงก็คือแบบอุ๊ยวันนี้แตงก็ดูดีนะแค่นี้พอนะคะ อาหารเรามาแล้วว่ะทุกคน เอ้าทำไมของหวานมาก่อนของคาวล่ะคะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เห็นเราเป็นคนยังไงกินของหวานก่อนเลยเหรอ เอาดีๆดิอุ๊ยแต่ว่าหน้าตาน่าทานจริงทุกคน โอ้โหสองคนนี้แต่งตัวเอาซะเราดู drop เลยอะทุกคน เราว่าเราแต่งตัวดีแล้วนะ โอ้โห แต่งตัวได้ฮารุฮารามาก แต่ว่า ทำไมนั่งโต๊ะอย่างนั้นมากันสองคนไม่ใช่หรอทำไมไม่นั่งตรงข้ามกันอะโอ้ต้องให้สอนอีกละ การเดทของเราก็คือเลิศมากๆนะคะนี่เต็มไปแล้วนะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งไหนๆก็มาแล้วไงทุกคนเราก็จะทำการเขาดาวด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยคนเขามายืนเขาดาวกันละโอ้โหแล้วคืออันนี้ดูใกล้เกินไปเปล่าเดี๋ยวโดนแม่ตีนะถ้าเกิดเรื่องจริงใครมายืนดูใกล้ขนาดนี้โดนแม่ทุบหลังแอ่นแล้วนะเอาดีๆตอนเด็กๆก็คือเป็นนะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์นะตอนเด็กๆก็คือยังไม่มีโทรศัพท์ก็คือจะส่วนใหญ่เด็กๆก็จะดูทีวีนะคะก็มายืนจับจ้องกันอยู่หน้าทีวีแบบนี้โดนแม่ทุบหลังไปเลยจ้ะบอกให้มาดูไกลๆเพราะว่าสายตาเสียสุดท้ายใส่แว่นนะคะ <laughs> คุณผู้หญิงคนนี้คือต้องระวังแล้วหนึ่งอะ เอาละทุกคนเริ่มละเริ่มเขาดาวกันแล้วนะคะแล้วเดทเราก็ complete ด้วยอุ๊ยจะมีอะไรดีไปมากกว่านี้เอ้า เราก็คือไปยืนตรงนี้กับเขาไปอีกไม่เข็ดนะตอนเด็กๆโดนแม่ทุบหลังไม่เข็ดไง ที่นี่คือคนเยอะจริงต้องยอมนะคะทุกคนแปลว่าร้านนี้เขาได้แบบเป็นที่นิยมนะแต่ว่าก็จริงทุกคนดูดินี่คือเป็นร้านที่แบบเขามีมาให้จากตัวเกมภาคหลักอะไรนี่เลยนะคะทุกคนแบบไม่ใช่ภาคหลักสิมาจากภาคเสริมเขานี่นะแต่ว่าเราไม่ได้ทำการแต่งอะไรคือเขามีมาให้ของเราเลยเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราทำการเอาให้ดูนี่ โอ้โหมันฮารุฮาราแบบหมาเห่าหมาตะโกนจริงๆนะคะทุกคนสวยมากสวยแบบเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มมีส่วนของบาร์นะคะแล้วก็สามารถมานั่งเล่นได้ด้วยมันไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้อีกแล้วทุกคนแล้ววันนี้คือเรามาเดทในวัน New Year Eve นะ New Year Eve ก็ successful นะคะส่วนเดทของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีอีกต่างหากมันเลิศนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเสียตังค์ได้แบบนี้ก็คือสบายใจกลับบ้านได้นะคะอุตส่าห์มาเป็นผู้ชายถึงที่เป็นยังไงเป็นผู้หญิงที่แบบสุดๆนะคะทุกคนหาเงินเองได้แล้วก็เปย์ผู้ชายได้ไปอีกส่วนผู้ชายก็คือชิ่งกลับบ้านไปก่อนเลยจ้ะไม่มีการไปส่งบ้านแต่อย่างใดขอบคุณจริงๆเรื่องจริงก็คือซึ้งน้ำตาไหลไม่ไหวแล้วแต่ไม่เป็นไรนะเตงเบฟต่อให้เธอเนี่ยจะทิ้งเราไว้กลางทางแต่ว่าเราก็รักตัวเองเหมือนเดิมจุ๊บๆ <laughs> เป็นคนที่คลั่งรักแบบสุดๆนะคะเพราะว่าเราคือแบบว่าขาดความอบอุ่นจากพ่อไงก็เลยมาตามหาจากแฟนแทน <laughs> ถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราทำการจบวันเลยแล้วกันนะคะวันพรุ่งนี้ก็ยังจะคงเป็นวันหยุดของเราอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการขายของเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้คือต้องนอนและไม่ได้นอนมาเลยนะคะเมื่อคืนของเมื่อวานก็ไม่ได้นอนนะคะทุกคนมัวแต่ทำการคราฟของอยู่นะคะพูดถึงแล้วเราขอเช็คนิดนึงว่าของที่เราจะทำการขายจากการเราเนี่ยคราฟมาเนี่ย หุยอันนี้เราได้เราขายได้นะเนี่ยทุกคน เอาละเฮ้ยได้เยอะ ขายนู่นขายนี่ได้เยอะอยู่ทุกคนอุ๊ยรวยแล้วนะเนี่ย ว่าไปทุกคนเงินออกมาก็คือได้อยู่ประมาณ 3,000 เหรียญแต่ว่าถามว่าเงินแค่เนี้ยมันพอไหมพูดก็พูดนะคะว่าไม่พอแล้วนี่คือน้องเป็นอะไรอะ โอ้ my goodness ทุกคนเราอาหารเป็นพิษแล้วคือเราไปทำการทำยังไงอะเราติดต่อ restaurant ยังไงอะทุกคนอันนี้คืออยากรู้จริงฉันต้องทำยังไงคือบอกให้เราไปทำการติดต่อแบบเหมือนแบบว่าไปเรียกร้องอะแต่เดี๋ยวนะ ก็ไม่แปลกใจเพราะเอเลี่ยนเป็นคนทำอาหารใช่ไหมล่ะเด็กเสิร์ฟเป็นเอเลี่ยนเชฟก็เป็นเอเลี่ยนมันน่าจะเป็นอาหารที่ไม่ถูกกับกระเพาะของคนบนโลกหรือเปล่า อ้วกไปหนึ่งกลุ่มนะคะรู้สึกดีขึ้นแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้วิธี complain ร้านอาหารเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงคือต้องกลับไปที่ร้านเหรอหรือยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องจริงคือน่าจะมีการโทรหรืออะไรแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราทำการลองดูผ่านๆนิดนึงนะคะว่ามีป่ะคือแบบมันน่าจะมีการ complain เกิดขึ้นนึกออกปะเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไปทานร้านอาหารมาปุ๊บกลับบ้านมาท้องเสียอะไรแบบเนี้ยทุกคนโอ้ยท้องมันเสียแบบจริงจังนะคะก็คือน้องรู้สึกแย่ไปเลยรู้สึกแย่แบบสุดๆแต่เมื่อกี้คืออ้วกแตกอ้วกแตนไปเลยนะคะแต่ว่าเราก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้โอ้โหอุตส่าห์จะไปเดทนะตอนเดทก็ happy ดีกลับมาบ้านก็คือน้ำตาไหลแล้วยังไงอะคุณผู้ชายคือยังไงอะแฟนเราจะเป็นหรือเปล่าอันนี้เป็นห่วงมากเลยนะต้องซื้อยาไปฝากปะเนี่ย แต่ก็ว่าเราไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเราเราก็นั่งทานอยู่ด้วยกันเตงคงเข้าใจเนาะ แล้วร้านอาหารที่เราเลือกนี่คือแบบภัตตาคารอย่างดีนะบอกเลยเลือกร้านอาหารแบบแพงๆให้เธอเลยนะเตงจ๋า เดี๋ยวเราจะนอนพักผ่อนเอาแรงกันสักครู่นะคะแล้วพอเรานอนรู้สึกดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการขายของต่อเหมือนเดิมยังไง EP นี้ก็น่าจะเน้นในส่วนของการที่จะชวนผู้ชายมาบ้านกับทำการหาเงินเข้าบ้านนะคะเพราะว่าตอนนี้คือบอกเลยว่าเงินเท่านี้มันไม่พอเดี๋ยวเราให้เขาตื่นแล้วก็ทานข้าวเสร็จปุ๊บจะเชิญผู้ชายมาบ้านแหละนะในระหว่างนี้พอเชิญผู้ชายมาบ้านปุ๊บเราก็จะขายของด้วยได้ผู้ชายด้วยได้เงินด้วยนะคะ2ต่อ เมื่อวานฉันเปย์เธอแล้วเธอต้องมาอยู่บ้านฉันแล้วแหละเธอต้องมาช่วยกันทำมาหากินแล้วแหละเพราะหาคนเดียวตอนนี้บอกเลยว่ามีไหวสิเคลียร์จริงๆนะคะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่างอุ๊ยแต่เขาโทรมาหาเราเองเลยว่ะเฮ้ยทุกคนเขาชวนเราไปกินข้าวแปลว่าเมื่อคืน ท้องไม่ได้เสียใช่ไหมถึงโทรมาชวนแต่เช้าเธอรู้ไหมว่าเมื่อคืนฉันกว่าจะผ่านมาได้มันทรมานขออนุญาต cancel ได้ป่ะเดี๋ยวเราชวนเธอมาบ้านเธอมาทานอาหารฝีมือเราดีกว่ารับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันพูดได้คำเดียวว่าอย่างน้อยก็ไม่ท้องเสียแน่นอน มาแล้วนะคะรับรองเลยว่าวันนี้จะโดนเรารวบตึงเนี่ยปกติเราจะแต่งตัวให้เขาดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะไม่อยากจะแต่งตัวให้นางดูแก่จนเกินไปแต่เมื่อวานนางแต่งตัวดูดีจริงนะแต่ว่าลุคธรรมดาก็จะเป็นผมทรงแบบ dreadlock มั้งอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะดูมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ยังดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วล่ะจังหวะนี้นะคะคือไม่รู้จะรออะไร happy แฮปใจขนาดนี้แล้วอะนะคะเหลืออีกนิดนึงก็แต่งงานแล้วแต่ว่าขอเชิญมาอยู่ที่บ้านได้ปะล่ะ เริ่มเลยค่ะไม่ต้องรอช้าโอ้โหมาถึงก็ดูดดื่มเลยอะแต่เช้าเลยเหรอเอาดีๆดิ มาเลยค่ะถ้าดูดดื่มขนาดนี้ก็ต้องอยู่บ้านด้วยกันละ สมาชิกในครอบครัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีกันหมดทุกคนเลยนะคะเนี่ยโอ้ตายละน้องสาวพี่สาวก็คือสวยงามอร่ามจิตนะคะแต่ว่ามาตกระกำลำบากกับเราดีกว่าบอกได้แค่นี้นะคะทุกคน มาอยู่กับเราแล้วรับรองได้เลยว่าจะเจอแต่ความลำบากแต่ว่ามีความสุขแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีความสุขไปด้วยกันไงเตง ตอนนี้ลำบากไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคนรวยในอนาคตแน่นอนนะคะ คือก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าซีรีส์เนี้ยมันไม่ใช่ Rags to Riches แต่ว่าตอนนี้เราเล่นกลายเป็นเหมือนว่า Rags to Riches ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไงทุกคนเราก็เลยไม่ได้ไปทำงานไม่ได้อัปเดตหน้าที่อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเราก็ทำไปเยอะแล้วนะว่าบาป อันนี้ก็คือเหลือทำการให้ Logic Skill เนี่ยมันถึงเลเวล 10 เราก็จะ complete ไปอีกหนึ่งส่วนแล้ว เพราะว่าในส่วนของ Skill Handiness นั้นนะคะเราทำ complete ไปแล้วจ้าเพราะฉะนั้นนะคะ EP นี้คือขออนุญาตหาตังค์แล้วก็ชวนผู้มาอยู่บ้านนิดนึงนะคะเดี๋ยว EP ต่อๆไปเราก็จะไปมุ่งเน้นในส่วนของการทำงานของเราเหมือนเดิมแล้วน้องจรวดรอเราอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะไม่ได้แตะต้องน้องเขามาหลาย EP ละ เฮ้ยทุกคนเรามีความคิดดีๆละก็คือคุณผู้ชายมาอยู่บ้านเราแล้วไงคุณแซมอ่ะให้เขาขายของให้เราดีกว่านะส่วนตัวเราก็จะไปทำการยุ่งอยู่กับจรวดเราจะได้ทำการเพิ่มทักษะ skill oh my god ทำไมคิดไม่ได้ก่อนหน้านี้นี่ไงเราก็จะได้มาทำการฝึกทักษะโอ้โห my god ลิ้นพันกันนะคะก็จะได้มาฝึกทักษะทางด้านนี้ต่ออุ๊ยช่วยกันทำมาหากินแบบสุดๆนี่เห็นไหมทุกคน skill handiness ของเราเนี่ยมัน complete ไปแล้วนะคะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ในส่วนของ rocket ตรงนี้นะยังเป็นเลเวล7อยู่เราก็จะทำการอัปเกรดน้องจรวดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปทำการเยือนดาวนาแม็กด้วยนะคะนาแม็กนาเม็กอะไรสักอย่างนี่แหละที่ว่าเอเลี่ยนเขาอยู่นะคะเราถึงจะ complete ถึงขั้นสุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า skill การขายของคุณแซมเขาจะเป็นยังไงบ้างเอาสิหน้าตามันต้องเรียกลูกค้าได้บ้างแหละอย่างน้อยเขาน่าจะพูดเก่งกว่าเรานะคะเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบเข้าสังคมไงบางทีคนเยอะๆแล้วแบบทำตัวไม่ถูกแต่ว่าคุณแซมเขาไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเรียกลูกค้าสาวๆสวยๆมาซื้อได้อยู่ไหม ขายกันแบบฉ่ำๆไปเลยวันนี้ เอ้ยว่าบาปเพิ่งสังเกตว่าน้องหมีของเรากับน้องมังกรขายออกไปแล้วทุกคนของตอนนี้ก็คือทั้งหมดเหลือเท่านี้นะคะเอ้ยขายดีอยู่แต่ว่าอาจจะได้เงินไม่มากเพราะว่าของที่เราขายเนี่ยมันก็แบบได้ราคาไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าขายไม่ออกนะคะไอ้น้อง Snapdragon ของเราเนี่ยขายออกยากๆนะคะเพราะว่าน้องมีราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่ไง ให้ผู้ชายขายของไปนะเราก็นี่เลยจ้ากลับมาทำการฝึกทักษะต่อนี่ทำจรวดเสร็จนะคะก็มาฝึก logic skill ต่อเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จในส่วนของปณิธานตรงนี้นะคะทุกคนนี่ตรงนี้เราต้องทำให้สำเร็จซึ่งใกล้แล้วนะคะทุกคนเหลือแค่เป็น 10/10 เราก็จะ complete แล้วมาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะตอนนี้คือปล่อยให้ผู้ชายก็คือทำงานหนักไปเลยขอพักผ่อนบ้างขอทำอะไรแบบชิลๆสบายๆบ้างได้ไหม ก็มืดค่ำแล้วนะทุกคนแต่ว่าของก็คือยังขายไม่หมดอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะคะเราจะทำการเคลียร์ table ละพอและเหนื่อยนะคะทุกคนขายเองดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าขายยากขายเย็นนะเราขายเองเลยจบๆแล้วน้องหมีที่เราเข้าใจว่าขายออกไปแล้วก็ยังไม่ออกนะทุกคนเศร้าป่ะอันนี้บอกเลยว่าเศร้าสุดๆนะคะ เสียเวลามากรู้งี้ทำเฟอร์นิเจอร์ขายยังจะดีกว่านะแต่ว่าก็เข้าใจได้นะทุกคนไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชายก็คือคุณแซมที่น่ารักของเราเนี่ยนะคะไปทำการนี่ละเขาเรียกว่าหางานทำดีกว่าไหมตอนนี้เขามีงานปะไม่มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้เขาเนี่ยหางานทำดีกว่าเป็นงานที่ดูน่าจะเหมาะกับเขาอะไรแบบนี้เดี๋ยวดูซิว่ามีงานอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้คือเราตัดสินใจจากเงินจำนวนเงินต่อชั่วโมงเลยนะคะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจเรารับเลยแล้วกันให้เขาทำเลยไหนดูซิว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยทำอะไรบ้างต้องทำการเราต้องไปเหมือนแบบว่ารีไซเคิลวัสดุอะไรพวกนี้ป่ะโอ้โหหางานยากให้ตัวเองแล้วป่ะเนี่ย ไม่มีที่รีไซเคิลอะไรทั้งนั้นต้องไปอีกเมืองหนึ่งนะโอเคเราค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะคะ EP นี้ก็แค่รับงานมาก่อนงานของเราก็ถือว่าช่วยๆกันอยู่บ้านก็ช่วยกันทำมาหากินโดยการแบบปลูกต้นไม้ขายอะไรแบบนี้ก็ยังได้นะคะแต่มีงานประจำไว้ก็ดีถือว่าช่วยกันได้หลายๆทางเนาะเพราะตอนนี้คือเราก็ยังเป็นแบบผู้นำครอบครัวอยู่นะว่าบาปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาทำการค้าเฟอร์นิเจอร์ขายน่าจะได้เงินดีกว่าตอนเนี้ยคือกำลังใจอยู่ที่ตัวเราคนเดียวและไม่พึ่งใครดีกว่า <laughs> ก่อนจบ part ขอทำการ craft เฟอร์นิเจอร์สัก 3-4 อันแล้วก็ทำการขายนิดนึงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเงินมันไม่กระเตื้องเลยอะแล้วเรามีความคิดว่า EP หน้าอยากจะแต่งงานแล้วแต่ว่าบ้านของเราทุกคนมันยังไม่พร้อมเลยเราต้องหาเงินจากทางอื่นแล้วแหละเดี๋ยวเราคงจะต้องให้คุณแซมเนี่ยไปทำการไปที่เมือง eco ทุกคนเราจำชื่อไม่ได้จริงๆ Evergreen Harbor นะคะเพื่อไปทำการแบบต้องคุ้ยขยะบ้างอะไรบ้างเพื่อมาทำการขายแล้วนะคะแล้วมันก็เหมาะกับงานของเขาด้วยทำการเหมือนแบบรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถือว่าช่วยกันหาเงินหลายๆทางเพราะว่าเราหาคนเดียวเนี่ยบ้านก็คงจะไม่สวยในชาตินี้แน่นอน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการขายปิดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะทุกคนว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่เฮ้ย กำไรดีอยู่นะคะเพราะแต่ว่าต้นทุนมันก็คือ500แล้วอะต้นทุนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบแอบแรงอยู่แต่ว่าเฮ้ย เราก็ได้เงินเยอะจริงๆเราทำการสร้างตรงเนี้ยดีกว่าไปยืนขายตั้งนานเสียเวลานะคะทุกคนตอนนี้มีเงินอยู่ 5,700 เหรียญนะคะโดยประมาณก็ถือว่ายังพอรับได้อยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายแต่ว่าอาจจะมีการเข้ามาเล่นแล้วก็ไม่ได้อัดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า EP หน้าตั้งใจว่าจะให้เขาเนี่ยแต่งงานกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดบ้านด้วยนะเพราะว่าเราก็ต้องมีห้องเบบีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทำการปิดคลิปกันดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่า EP นี้เราก็เล่นกันมาสักพักก็จะเน้นในส่วนของการมีคิดชีวูคู่ชีวิตนะคะแล้วก็หาเงินเข้าบ้านเล็กน้อยเนาะอาจจะหาได้ไม่มากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาวิธีเพิ่มเติมแล้วแหละนะคะเดี๋ยว EP หน้าเราก็อยากจะแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวแล้วนะคะก็เป็นว่า EP นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันก็ได้เหมือนเดิมเลยนะฝากทุกคนติดตามใน EP ต่อไปด้วยสำหรับ EP นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ